น AF แฟนคลับเขาแน่นๆเลย คุณพี่ค่ะน้องก็อยากจะคุยกับคุณพี่ทุกคนยาวๆเอาขึ้นมาพร้อมกันเลยดีกว่า แต่เนื่องจากว่าน้องกลัวคุณพี่จะเปียก เอาเป็นว่าให้คุณพี่เป็นตัวแทนเลยแล้วกันนะคะพี่พัชชาค่ะ กล่าวอะไรสั้นๆถึงนายเตเฮนหน่อย
อุ้ยวันนี้เขามากันทั้งบ้านมาเยอะมากอ่ะ
ในฐานะที่เราเป็น AF รุ่นอนุรักษ์
เชิญค่ะเชิญค่ะ
โอ้มีเสียงเชียร์เป็นระยะระยะ ค่ะ วันนี้ก็พวกเรานะคะชาว AF ก็มาในงาน Nine Entertain Award อีกปีหนึ่งแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็พาหลานๆมารุ่น 2 ที่มาเด็กสุดนี่รุ่นอะไร
รุ่น12ครับ
รุ่น 12โอ
นั่นแหละค่ะ ค่ะก็ขอแสดงความยินดีทุกท่านที่ได้รางวัลในคืนนี้นะคะมีอะไรจะกล่าวไหมคะทางนี้
้ ค่ะ
<laughs> ค่ะรุ่นใหญ่จะเดินช้าๆนะคะ
โอเค
เนื่องจากเข่าไม่ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเชิญทุกท่านเดินเฉิดฉายบนพรมม่วงของเราเลยนะคะขอบคุณค่ะสวยงามมากวันนี้
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ นี่คนที่เรียกแฟนคลับมาได้มางานเราได้ดีมากเลยนะคะ
เต่าคชาเต่าคชา
เมื่อกี้จะไปแทรกงานเขาก็ไม่ได้ เดี๋ยวแฟนคลับโห
เสียงกรี๊ดห้ามหยุดนะคะ ชุดต่อไปเดอะสตาร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ คนคุ้นเคย มีล่าสุดด้วย มีล่าสุดมาด้วย สวัสดีค่ะ นี่ไปลุกฝรั่งมาหรือยังไงคะ ค่ะ เดี๋ยวให้พี่ตั้มละกันเนาะเป็นตัวแทน
ครับก็